เนี่ยหลายตัวอยู่เด้อไม่รู้ครบร้อยหรือยังแต่ว่า
ตายไอ้เค อยากไปตรงนั้นน่ะ
เดินลงมาเลย
เดินไปยังไงอ่ะ
สวัสดีครับผมช่องราซีคิวแบ็ก
โดดแม่ง
วันนี้ขอเสนอตอนตามล่าหาลูกน้ำครับ อ่านหรือยังเนี่ย
Winding น้องแง
อัดอยู่
อ่านเหรอ
โอเคพูดดิ
พูดสิเก้
วันนี้นะคะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ซ้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาบุกกันถึงที่เลยว่า สถานที่ที่ ลูกออสมันอยู่ หรือว่าอุ้ยลูกยุงสิ
ลูกออลูกยุง
มันเป็นยังไงมาดูกัน นี่คือความหลากหลายนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับดิฉันนะคะ
แม่
ก๊อตจิค่ะ ในเทยเที่ยวไทยนะคะ ดิฉันนะคะ ได้สัมผัสถึงความรู้สึกกับการที่ดิฉันต้องมาตักน้ำที่มีทั้งความหลากหลายทางชีวภาพนะคะ
โอ้ย
มีทั้งหนอนตัวแบน
สองตัวสองตัว
หนอนตัวกลมพยาธิเส้นด้ายพยาธิตัวตืดรวมไปถึงไส้เดือนดินไส้เดือนน้ำ
พยานปากขอ
พยาธิปากขอค่ะ
เออ
ฉันไม่รู้นะคะว่าน้ำนี้มีสารเคมีหรือสารอนินทรีย์อะไรๆบ้างนะคะ มีทั้งขี้ มีทั้งคราบ และมีทั้งสิ่งสกปรกมากมายนะคะท่านผู้ชม
ซึ่งไม่บอกหรอกว่าเราแตะมันไปหมดแล้วของสกปรกพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
คือตอนนี้เราก็ได้เยอะแล้วนะ เป้าหมายเราคือ100ตัว
ตอนนี้
แต่ตอนนี้เราได้ไปแล้วเยอะเลยทีเดียว30 กว่าตัวจ้า
20 ตัว
ไม่ถึงเจ้
ถึง
ไม่ถึง
ทัศนศึกษากันนะฮะที่มอของเราเป็นโรงเรียน
ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะ
โรงเรียนมัธยม
เอาใครก่อนดี
ตอนนี้นะคะ
ในจังหวัดหนึ่งนี่แหละ
อย่าแย่งสิ่งซีดอก ตอนนี้นะคะ เราเจอลูกน้ำนะคะเป็นมหาศาลเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะมีความสามารถนะคะ ตักลูกน้ำทีเดียวค่ะ10 ตัวให้ได้เลยค่ะ
โอ๊ย
ไหนวะ
นั่นหรอนั่นหรอนั่นหรอฉันเห็นนะนั่นน่ะเนี่ยตรงเนี้ยตรงน้ำแบบเป็นคลื่นเนี่ยมาอีกค่ะหลังท่อมาฝั่งนี้ค่ะ
เดี๋ยว ตอนนี้ดิฉันตักได้2 ตัวแล้วนะคะท่านผู้ชม
หลังท่อมาฝั่งนี้ลูกหลังท่อมาฝั่งนี้ใช่ตรงนั้นแหละ
ตรงไหนคะ
ตรงนั้นแหละลูก
ดิฉันมองไม่เห็นค่ะ
เอ้ยไม่เห็นยังไงล่ะ ตรงนี้ค่ะเนี่ย
ตรงไหนคะ
ใช่ค่ะ อุ้ยอะไรเนี่ยแกอะไรแดงเหรอ
มั่วแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มันลื่นมากเลยเด้อ
สำหรับวันนี้นะคะเคยเที่ยวไทยของเรานะคะ ก็ขอจบ แรกนะคะไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเบรกที่ 2ค่ะ
เบรกแรงไม่ได้เบรกเลย
สวัสดีค่
เออ
ต่อไป
สวัสดีค่ะ ช่วงที่2นะคะ ก็มาพบกับ Wanna Be on Top นะคะ เราจะมาดูนะคะว่าวันนี้ใครจะได้เป็นแชมป์กับการประกวดท่าโพสของแต่ละคนค่ะ
พูดเลยว่าฉันเจอเหรียญ
อะไร
เหรียญบาทโอ๊ย เหรียญเนี่ยเหรียญ
ค่ะ เราจะมาโพสท่ากันแล้วนะคะ
ตัวเองฉันเจอเหรียญด้วย
มีแข่งกันโพสท่านะว่าใครจะโพสท่าได้ที่สุด
โอ๊ยได้หนึ่งเหรียญ เดี๋ยว
<laughs>
ไปแค่นี้เอาบอลอะไรก่อน วันนั้น
คัดไหมเนี่ย ไม่คัดต่อเลย ระวังหกนะเคหามาได้ เอ๋อเจไม่ต่อเหรอ มันไม่บีละ
มันฉันว่ามันไม่ได้ร้อนมันไม่ได้เย็นแตกต่างกันเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะ ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้นะคะ ดิฉันคิดว่า
เราเปลี่ยนที่กันเถอะ
จะไข่ลูกน้ำออกมาเองค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ฉันเจอเหรียญวันนี้ฉันคุ้มแล้วนะไปหา 1 บาท
กี่บาท เก่งมาก
เหรียญที่ ก็จิเจอนะคะดิฉันคิดว่าเป็นเหรียญที่เขาเอาใส่กระทงหรือไม่ก็เอาโยนทิ้งแบบปล่อยของอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจ๊เขาก็รับไปนะคะคอยดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนางฉันคิดว่า Wanna Be on Top นี่นางไม่ได้ค่ะ แชมป์ต้องเป็นของหนูค่ะเองค่ะบอมแปม
ทิ้งไปเลยค่ะ
คัดแล้วนะ